วันที่ 29 ระเบียบวาทศิลป์ ได้ไปร่วมไหมประมาณนี้นะครับ คือโปรเจกต์นี่พ่อกับคุยกับเบื้องต้น คุยกับนิกก็คือคุยกับนิกนี่ก็อาจสิบ่ทันละเอียดครับเพราะว่าพ่อถามแต่นิกว่าบูธว่างมื้อใด บูธว่างมื้อใดนี่ก็ ไล่มือว่างมาให้พ่อ พ่อไล่มือว่างมาให้พ่อพ่อก็โอเค พ่อก็ถามบอยบอยว่างวันไหนลูกว่างวันไหนบอยก็บอกว่าว่างวันนี้ เลยถามนกนกวันนี้ว่างไหม ว่านกสิติดศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์ แล้วก็พุธประมาณนี้ครับศุกร์เสาร์พุธที่นกต้องไล่นะก็คือ เสียงวีหกเสียงวีหกไล่ศุกร์เสาร์ แล้วก็ NY นกยุกีนี่ก็จะเป็นวันพุธประมาณนี้บัดนี้คือพ่อพยายามที่แบบว่า หามือให้ลูกตรงกันหาลูกให้มือตรงกันในการที่จะ ให้กำลังใจลูกแม่นนะครับให้กำลังใจลูกแม่น บัดนี้ด้วยความ เขาเอิ้นยังไงลูกซีแบบว่าคือสงสารแบบ <laughs> คือพอหูจักว่า น้องบ่ไปต่อ หูจักว่าแม่นบ่ไปต่อด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อกันที่มีความผูกพันต่อแม่นี่คือหลาย เพราะว่า คือซีนี่เคยแบบว่า ได้ดูแลคำว่าดูแลก็คือหมายถึงว่าพี่น้องที่ดูแลกันแบบว่าหาข้าวหาน้ำหาหยังให้อยู่ให้กินแบบว่าซอยเหลือเจือจุ เกื้อกูลกันมาโดยตลอดจังซี่ด้วยความว่าเป็นห่วงน้องซีเป็นห่วงน้องหลาย ซีก็ด้วยความที่ว่า อยากซอยน้องแห้งซีก็เลยได้ตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาเลยว่าศิลปินร่วมนำใจ ให้กับ ขวัญใจแฟนๆนะครับบ่มีการขายตั๋วเห็นลูกบูธลูกซี่ว่าบ่มีการขายตั๋วในมือนั้นซึ่ง29นี่ที่เป็นลูกซี่ลูกซี่เป็นหัวเรือใหญ่ ลูกซี่นี่เป็นหัวเรือใหญ่ครับแล้วก็ บูธนี่ก็คือเป็นฝ่ายสนับสนุน ฉะนั้นอยากให้พี่น้องผู้ที่เอาเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นก็ขอร้องได้พี่น้องเด้อนะครับขอร้องอย่าเอาไปเป็นประเด็นให้คนมามองให้คนมาโจมตี ลูกพ่อหลายๆคนนะครับบ่ว่าจะเป็นวงเสียงวิหคบ่ว่าจะเป็นวงใจเกินร้อย ครับคือทุกคนคือพี่น้องกันเบิดนะครับบ่ว่าจะเป็นใจเกินร้อยเสียงวีหก ซ่านเล่า ซ่านเล่าแล้วก็คนใจแฟนๆครับนี่คือพี่น้องคือศิลปินฮักกันนี่แหละพี่น้องเพราะว่าไปมาหาสู่ร่วมงานกันโดยตลอด บ่มีคำว่าอิจฉาตาร้อนกันนะครับบ่มีคำว่าอิจฉาตาร้อน คือทุกคนอยากเห็นการเติบโตของลูกพ่อทุกคนนะครับ ทุกคนก็บอยก็อยากเห็นแม่นไปได้ดี นกก็อยากเห็นแม่นไปได้ดี บูธก็อยากเห็นแม่นไปได้ดี